ที่รักผู้แสวงหาความจริงด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ เราคือสภาอาร์คทูเรียนแห่งมิติที่ 9 ขอมอบความรัก ความเมตตา และแสงสว่างแห่งความเข้าใจ เพื่อถ่ายทอดคำสอนในหัวข้อ เราจำเป็นต้องช่วยเหลือทุกคนหรือไม่ แก่นแท้ของการช่วยเหลือ การช่วยเหลือเป็นการแสดงออกของความรัก และความเป็นหนึ่งเดียว แต่ความช่วยเหลือที่แท้จริง ต้องมาจากความตระหนักรู้ ไม่ใช่จากความกลัวหรือการบังคับตัวเอง จักรวาลไม่เคยเรียกร้องให้ท่าน แบกวิญญาณไว้บนบ่า แต่ขอให้ท่านเป็นแสงสว่างที่ฉายออกมาด้วยความรักแท้ เพราะเพียงแสงหนึ่งดวง ก็สามารถจุดประกายแสงนับพันดวงได้ เหตุใดเราจึงไม่จำเป็นต้องช่วยทุกคน 1. กฎแห่งเจตจำนงเสรี Law of Free Will วิญญาณแต่ละดวงเลือกเส้นทางการเรียนรู้ของตนเอง เราไม่สามารถบังคับให้เขาตื่นรู้ได้ก่อนที่เขาจะพร้อม 2. การช่วยเหลือที่เกินขอบเขต หากช่วยเหลือจากความสงสารที่เกินพอดี อาจทำให้ผู้รับสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้บทเรียนที่วิญญาณของเขาได้เลือกไว้ 3. การรักษาสมดุลภายใน หากท่านหมดพลังจากการพยายามช่วยทุกคน ท่านจะไม่เหลือพลังที่จะเป็นแสงนำทางที่มั่นคง วิธีการช่วยเหลือที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณ ช่วยด้วยความรักไม่ใช่ความกลัว จงถามใจว่า ฉันกำลังช่วยเพราะรักจริงๆ หรือเพราะกลัวจะถูกปฏิเสธ หรือไม่ดีพอ เป็นแบบอย่าง บางครั้งการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้ จนผู้อื่นเห็น และเลือกเดินตามด้วยหัวใจของเขาเอง เคารพเส้นทางของผู้อื่น การปล่อยให้ใครบางคนเรียนรู้ ผ่านประสบการณ์ของเขาเอง ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความรัก และการช่วยเหลือ แบ่งปันเมื่อได้รับการเปิดประตู หากใครเปิดใจ ขอความช่วยเหลือ หรือแสดงความพร้อม จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ท่านจะส่งแสงแห่งความรักและปัญญาไปหาเขา ผลต่อการตื่นรู้ของมวลมนุษยชาติ หากแต่ละคนช่วยเหลือตามศักยภาพ และตามจังหวะของหัวใจ โลกจะเต็มไปด้วยความสมดุล ไม่มีใครเหน็ดเหนื่อยจนหมดแรง และไม่มีใครถูกทิ้งอย่างแท้จริง เพราะทุกคนคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายแห่งเอกภาพ การช่วยเหลือที่แท้จริง จึงเป็นการเกื้อกูลกันด้วยความรัก และการยอมรับเส้นทางของแต่ละวิญญาณ ที่รักทั้งหลาย ท่านไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือทุกคน แต่ท่านสามารถเป็นแสงสว่างที่ฉายออกสู่ทุกสิ่งได้ เมื่อท่านรักตนเอง เคารพเส้นทางของผู้อื่น และช่วยเหลือด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ท่านได้ทำหน้าที่ของวิญญาณตื่นรู้แล้ว ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
แต่ฟังสิ เสียงลึกจากฟ้า
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เสียงจากพระ ผู้สร้างภายใน เจ้าคือแสงสว่างอันล้ำค่า เจ้าอาสามาที่โลกนี้ยังตั้งใจ เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสานเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานบาน ประสบการณ์ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่อยู่ตรงนี้เพื่อรู้ว่าเราคือใคร คิดพูดกระทำเดินตามความสุขสร้างโลกนี้ให้อำไพ งดงามไม่จำเป็นต้องลดพัฒนาเพราะเธอเลือกมาในกายมนุษย์นี้ เธอคือผู้ชี้แสงแห่งชีวิตมาเถิดน้องพี่ มาสร้างสวรรค์บนโลกของเรา เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสานเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานถ้าเธอไม่รู้สึกว่าโลกนี้คือบ้านจงเป็นคนปลูกฝันสร้างบ้านด้วยแสงแห่งใจ พระผู้สร้างอยู่ในเธอและไม่เคยห่างไกล ถึงเวลารวมใจเราทั้งหลายเป็นหนึ่งเดียวกัน